โยซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับมีเล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแนวอะไรอีกนะ พี วี พี นะท่านผู้ชมนะเนื้อเรื่องกับ พี วี พี นะท่านผู้ชมเออยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างผมอยากใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเป็นอันนี้เป็นเซิร์ฟเขาเรียกว่านะเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะอู้โคตรเท่อะ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย รีเบคก้าว่ะรีเบคก้าอยู่กับใครตอนนี้บายกะ แกน่ะเป็นใคร อ๋อเดี๋ยวอยู่อ๋ออยู่กับไอ้ไอ้ทุ่งทานตะวันตัวนี้นี่มา ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าพ่อรีเบคก้ามาช่วย อ้าวทำไมเราได้สู้ล่ะ นี่แตมปริด โอเกสโต นี่อุ้ยแม่งมืด ล็อกก่อน บาซื้อแก นี่ฮาคิครับ สวย สวย อุ้ย นี่บาซื้อแก สวย นี่ครับต่อยแบบพุ่งชน <coughs> นี่หมัดปืนของยางยืดอันติเลยเออนี่เป็นไงนะครับต่อยกระเด็น นี่หมัดหมัดไฟคนดู เบิ่มเบิ่มเรือเรือ เออมีเจ็บตัวบ้างแล้วบอกเลย ออเกสโต จับฟูสตินพูตัง <laughs> โคตรมั่ว นี่มาดอมาดอ อืม ตบครับสวย อืมอืม สวยครับลงฮาคีก่อนเมื่อกี้นี้ โอ้เหลือเวลาสิบนาทีร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ทีนี้กว่าจะจบ เออ เออล่วงทันทีเถอะเออ แตกแล้วมันแตกแล้วคนดู มาและจ้า เฮ้ยได้สู้กับไอตัวเล็กตัวนี้อีกแล้ว นี่เจอุซบใส่ส่งไอ้นี่มาตลบเลยดิ เกือบเป็นของเล่นไปแล้วไหมนะ นี่เดี๋ยวได้สู้กับโดฟลามิงโกนะคนดูนะนี่ ออเกสโต สวย นี่บาซิแก สวยฮะ ต่อไปตรงไหนโอ้เยอะโพดหัวหน้าอันนี้ผมเล่นแบบ พี วี อี อยู่นะท่านผู้ชมนะตามเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ quest ส่ง quest เสริมเนี่ยแต่ผมเล่น quest หลักอยู่ที่อยู่ในภาคเดโรซ่านะ นี่ มาสิจ้า โคตรล่อโคตรตรึง อ้าวยังตีไม่จบเนี่ยไม่มดเนี่ย อ๋อต้องมาฝั่งนี้เหรอ โอเค <coughs> เจ้าหญิงเจ้าหญิง ไปจ้า โดฟามิงโกอยู่ไหน ลูกน้องแกคือเยอะเทโดฟรา นี่ถีบครับกระแทกสวย ลูกน้องแกคือเยอะแท้โดฟามิงโก นี่นี่ กระแทกสวย ต่อยครับต่อยรัวๆอีอีอี มาเลยจ้าเฮ้ย เบลามี่เบลามี่มันทำไมมันเป็นงั้นล่ะ สวยนี่วางฮาคีครับ โอ้เหลือแค่แปดนาทีคนดูต้องรีบจบเกม โคตรนัวใส่โคตรนัว นี่ รัวๆดิครับ รัวๆแต่กลัวที่ไหน โกมุกมุโน โดรฟามิโกแกตายซะ บึ้ม โดฟาไอ้ลูฟี่มันแบบไปบอกให้เบลามี่เป็นตัวของตัวเองนะท่านผู้ชมนะเฮ้ย โอเบลามี่เปิดฮาคิได้ด้วยเหรอวะโคตรเท่ แต่ก็ไม่ขนามือเราดอกเบลามี่ ผมบอกเลย เว้ยแต่มันเป็นผลสปริงนะคนดูนะ ก็เร็วอยู่ นี่เนี่ย เออ เออ เออล่วง จบแล้วฮะตรงนี้ เชดได้มาสามสิบผลมา ถึงจัด อันนี้เมื่อกี้นี่เป็นแบบแนวเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาลองมาเล่นแบบอ่าในส่วนของ เขาเรียกว่าแนวแนว พี พี คนดูเออนี่เราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะเบลามี่โดนกระทืบไปแล้ว <laughs> เสีย <laughs> ได้เจอยังได้ใส่ยัง อย่าบอกนะรอเนื้อเรื่องมาอีก ไหนๆมาแล้วก็ให้ใส่กันเลยเอ้ยเอาอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาไหมเอาไหม โอลูไมโตโอ้ เอาว่าเอาว่าให้เปิดก่อนให้เปิดก่อน อุ้ย เอาดิเอาดิ มาว่ามาว่า ซับเลยดิ สวยมา โอ้ผมเล่นรอไม่ค่อยเป็นเลยนะประเด็นน่ะ ตับตับ นี่ สวยครับวิ่งลบ นี่ซับเลย
死に方も選べる。
โกตรึงโกตรึง คุณหมอโนตรึง อ๋ออ๋อโอ้โห คัดซีนมา กำลังจะโดนเหยียบเลยนะท่านผู้ชมนะ กำลังจะโดนเหยียบอก เดี๋ยว นี่
なぜ止める。
แกคิดว่าจะหยุดมันได้เหรอ
象の頭を砕き割ろうとしただけだ。
นี่เนี่ยเป็นไงนะเอาดิ
やっぱり
ฮาคิราชันกับฮาคิราชันเจอกันนะครับฮาคิราชันโคตรเกลื่อนเนี่ย <laughs> ผมบอกเลย นี่มาสิ เย้ สวยครับพี่ อัดเลยดิโอ้ตัวสไตล์แล้วเลยดิอย่างงี้ มาซื้อกัน โอ้ โดนติดนึบนะครับคนดูนะ โอ้ ต้องจัดการในตัวเมือกตัวนี้ก่อน นี่ สวย นี่นะครับปั๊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 บ เฮ้ย โดฟลามิงโก เอาดิโดนต่อยกระเด็นลงมาโคตรโหด ใส่กันข้างล่างต่อครับ เหยียบครับสวย นี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่นะครับสวย สวย ปังปังปังสวย เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับขอแตกสวยแตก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  อันตีเลยนะครับ กองกลาง หมัดปืนของกัน เอือ เอาว่าถึงกับหมอบถึงกับหมอบแต่เราก็หมอบคือกัน <laughs> มันเกินเกิน limit นะท่านผู้ชมนะ ขยับตัวไม่ได้นะครับ ทหารของเดโรซ่ามาเห็นพอดี เอาวะนี่ไอ้นี่ไอ้นี่จะมาจัดการ ซาโบมาเห็นครับซาโบเลยมาช่วย ไบโอสโตนนี่ นี่แก จะมาทำร้ายอะไรน้องฉัน นี่เลยครับเป็นไง เบอร์เจ็ดนี่ไม่ไก่กามากเลยนะสำหรับ สำหรับไอ้อะไรนะ สำหรับซาโบนี่ เยอะ เอาตึงจัดตึงจัดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์ตึงเหรอเบอร์เจ็ดเบอร์ตึงเหรอ สวย สวยปุ๊บอุ้ยเกือบจิกโดน นี่นะครับเผา นี่นะฮะ นี่มาแล้วว่า หลังจากได้พักนะครับมาใส่ยกสอง ปั๊บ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  ใส่ยกสอง เออดิ นี่เหยียบ ยีโซ อุ้ยอ้าววืด เออ มันเป็นได้ไงมันรวมมันรวมได้มันรวมกัน รัวได้มันรวมกัน เออ เด้งหลุดเด้งหลุดเด้งหลุดโอ้โห
尽きることはない。
มันเป็นแบบผลมันล่างตื่นแล้วนะโดฟามิงโก้คนดูดูมาก่อน เออ นี่เนี่ยครับสวย โอ้โหโหโคตรโหดอะลูฟี่เรา ว้า จบกันสักทีเถอะนี่ไงล่ะ แตกไหมหนู
ある土地では D の一族をこう呼ぶ者たちもいる。
เอาวะเอาวะ
神の天敵。
กำลังมันกำลังเพ้อเป็นไงนะไม่ต้องเพ้อ เรียบร้อยฮะ จบน่าจะจบภาคนี้แล้วนะผมว่านะ เพราะว่าต่อไปมันต้องไปเกาะโฮเค้กนะไปเจอกับบิ๊กมัมโนตรึงนะครับ <laughs> เกตาคุริ เดินต่อไปนะครับ อันนี้ผมมาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูเลยนะท่านผู้ชม ตรุมเปะเปะตุมตรุมตรุมเปะเปะตุมตรุมจุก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  เรามีนี่กี่ใบแล้วมะโอเคมีสิบเอ็ดใบแล้วเหรอไอ้สิบเอ็ดใบอยู่เลยเหรอวะ กดตามไปก่อนนะครับตามเนื้อเรื่องไปก่อน เย้ นี่อันนี้มาพักนะครับ เราใส่ก็เราใส่ก็ไอ้นี่หมดแล้วคนดู ไป นี่จบด่านนะครับเดินทางออกจากเกาะนะฮะ นี่เป็น cutscene นะครับคนดู ไปก่อนนะทุกคน เย้ อะไรอ่ะ อ๋อมานี่ไง กำลังจะเข้าเกาะโฮเค้กแล้วนะมาเจอกับ ไอ้นี่พอดี แครอทกับไอ้นี่ผมจำชื่อไม่ได้แต่เนี่ยยอมเสียสละนะครับช่วงสุดท้ายนะ นี่เดินทางเข้าสู่เกาะโฮเค้ก โอ้โหโคตรีมาแล้วว่า เอาดิ อันนี้พุดดิ้งนะครับที่มาเจอกับซันจินะครับ มาเฮ้ยด้านเกาะโฮเค้กนะรอบิ๊กมัมเข้านะนี่จะจะเข้าวันไหนดูบิ๊กมัมนี่ บิ๊กมัมมาเนี่ยมันแน่ๆเลยผมบอกเลย อ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโก้กดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อไปโหลดมาเล่นกันนะจ๊ะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย